เอ๊ะยังไง นิกกี้ณฉัตร แจ็คแฟนฉัน สลับคู่กันทำคอนเทนต์หรือโพสต์รูปคู่ โกรันใบหม่อน เขียนแคปชั่น เด็กของใคร แจ็คแฟนฉันประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วว่ากำลังคบหาดูใจกับใบหม่อนกิติยา นางเอกสาวน้องใหม่จากช่องแปด พร้อมอวดภาพถ่ายโมเมนต์มุ้งมิ้งลงโซเชียลจนเพื่อนพ้องคนสนิทต้องเข้ามาแซวกันแบบรัวๆ ล่าสุดแจ็คได้โพสต์รูปคู่กับโกรัน น้องคนสนิทจากช่องนิกกี้ณฉัตรและเขียนแคปชั่นว่าเด็กผีกับเด็กจุดๆๆเพียงไม่กี่นาที นิกกี้ณฉัตรได้รีบเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าไอแจ็คดีๆเพื่อน ฮ่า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 หลังจากนั้นแฟนคลับต่างเข้ามาแซวนิกกี้กันอย่างมากมาย เช่น ใช่แน่ ต้องใช่แน่ๆ หวงแหละ หวงหรือจ๊ะ โกรัน เด็กของ เอฟ ซี ขาหื่น รักมากคนนี้ เปิดตัวเลย และล่าสุดในฝั่งด้านอินสตาแกรมของนิกกี้ได้มีการโพสต์รูปคู่กับใบหม่อน ซึ่งเป็นแฟนของแจ็ค มีการเขียนแคปชั่นว่า ซ้ายเด็กผี ขวาเด็กแจ็ค และหลังจากนั้นเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนาน และตอบกลับว่าชัดแล้วแหละ สลับคู่กันถ่ายรูป เพื่อนรักเปิดแล้วเมื่อไหร่ทีมเราจะเปิด รอดูคลิปนี้ และคงต้องจับตาดูความสัมพันธ์ระหว่างนิกกี้กับสาวโกรัน ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนากันไปจริงหรือเปล่า เตรียมเฝ้าหน้าจอกันได้เลย ถ้าคลิปออนเมื่อไหร่ รับรองยอดพุ่งกระฉูดแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ